สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่สิบหกสิงหากันก่อนนะคะ วันที่สิบหกสิงหาบนเนาะออกห้าแปดสามนะคะ อ่ะห้ามาแปดมาสามมานะคะพี่น้องจ๋าแต่แปดสามสามแปดดูแอดให้เด่นที่สามเด่นที่สามกับเด่นที่หก แปดสามไม่ได้ดึงออกมานะคะแต่ว่าตารางเราเข้าสามตัวเลยนะคะ อ่าถ้าตรงนี้เป็นห้าแอดก็ยังได้ตูดนะคะพี่น้องจ๋า อ่า จับพลาดจริงๆเลยนะคะอ่ะ ล่างสี่สอง อ่า สี่สองก็มาตารางเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋าตารางตัวเด่นดูแอดจับพลาดอีกแล้วนะคะทั้งบนทั้งล่างไปเข้าตารางนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะยังไงก็ ฝากนำไปพิจารณาดูนะคะอ่ะมาดูของงวดวันที่ วันที่ หนึ่งกันยานะคะ อ้าวอันนี้ของวันที่หนึ่งหนึ่งกันยาเดี๋ยวแอดเขียนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าตอนแรกแอดก็จะว่าจะลงให้ หลายวันแล้วแหละแต่ติดงานนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดเขียนก่อนเด้อ วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับ แนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทย อ่านำไปพิจารณาดูนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ อ่าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ก่อนอื่นมาดูตารางตัวเด่นกันนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้าง สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดก็จะมีสอง แปด ห้า หนึ่ง สี่แล้วก็เก้าเนาะเก้าหรือหกนะคะเก้าหรือหก เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะอ่ะทีนี้เด่นของแอดก็คือห้ากับสอง ห้ากับสองมาดูที่ห้ากัน ห้าก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหกนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดให้น้อยน้อยคู่ลงเนาะพี่น้องจ๋าเผื่อนำไปพิจารณานะคะสำหรับเด่นที่สอง สองสาม สองสามสองสี่ สองเก้านะคะอ่ะ แนวทางในชุดกัน ชุดกันแอดก็จะมีสี่เจ็ด หกสาม เก้าสี่ อ่ะเดี๋ยวดูตัวที่แอดเน้นก่อนเนาะค่อยดูสามตัวนะคะ ตัดให้น้อยคู่ลงนะคะพี่น้องจ๋าเอาไปแค่เก้าคู่ก็พอ นำไปพิจารณาดูนะคะเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะอ่ะสำหรับตัวเด่น ในหลักห้านะคะ ก็คือห้าสองกับห้า หก กลับหัวเป็นห้าเก้าด้วยนะถ้าชอบอ่ะ แล้วก็ สองสามนะคะสองเก้าหรือสองหก ส่วนแนวทางชุดกันนะคะแนวทางในชุดกัน แอดเน้นไปที่เก้าสี่หรือหกสี่ อ่ะทีนี้เรามาดู อ่ะชุดสามตัวกันบ้างนะคะ สามตัวนี้ก็ขอให้มาอีกเนาะรอบที่แล้วก็ไปเข้าตาราง อ่ะสามตัวนะคะก็จะมี สี่ห้า สอง แปด สองเก้านะคะอ่ะอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็คือ หนึ่งเก้า สี่เนาะอ่ะถ้าชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะอ่ะอันนี้เด่นสุดในตารางเนาะก็คือสอง ห้า สี่นะคะ อ่ะขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะโชคดีมีโชคกันทุกๆคนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ